แสดงความยินดีกับคุณ แอนดอย ปรียากร
ค่ะแอนดรอยดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแอนดรอยตั้งใจมากแล้วก็เต็มที่ในทุกๆวันค่ะ แล้ววันนี้แอนดรอยอยากบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สวยที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา 29 ปีเลยค่ะ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับวันนี้
แอนดรอยอยากขอบคุณนะคะ ทีมพี่เลี้ยงค่ะ ทีมคนทำชุด แล้วก็ทีมองค์กร Miss Tiffany พี่เลี้ยงนางงามทุกๆคนนะคะ เพจนางงามทุกๆเพจที่เชียร์แอนดรอยที่ขอแอนดรอยขอบคุณครอบครัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนที่ ส่งกำลังใจให้แอนดรอยในทุกๆวัน และที่สำคัญค่ะแอนดรอยอยากขอบคุณหน่วยงานต้นสังกัดค่ะ เพราะว่าแอนดรอยเป็นข้าราชการครูขอบคุณที่เปิดโอกาสให้แอนดรอยได้แสดงอัตลักษณ์ทางเพศในกลุ่มครูที่เป็น transgender โดยไม่มีการกีดกั้นค่ะ และส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้กับแอนดรอยทุกๆวันค่ะ
ทำได้แล้วอย่างที่บอกว่ามีครูเป็นทิฟฟานี่แล้ว
ทำได้แล้วค่ะ ค่ะเมื่อเช้าหนูทักบอกผอ.ว่าหนูจะเอามงกุฎกลับโรงเรียนของเรา แล้ววันนี้หนูก็เอามงกุฎกลับโรงเรียนของเราได้แล้วนะคะ
เจอคุณแม่เป็นไงบ้างคะเห็นมีสวมกอดกันด้วย
หนูดีใจมาก หนูจะบอกว่า หนูโตมาแค่กับแม่ เพราะว่าพ่อหนูเป็นข้าราชการทหารค่ะ ไปข้าราชการที่ต่างประเทศตั้งแต่หนูยังเด็กอะค่ะ แล้วจนเขาไปที่ภาคใต้ หนูก็อยู่แค่กับแม่มาตั้งแต่หนูอายุ4 ขวบ จนถึงอายุ 29 หนูมีแม่เพียงแค่คนเดียว แล้วพ่อหนูก็เสียชีวิตไปแล้ว คือตอนนี้ หนูคิดว่าหนูจะทำให้แม่หนูภาคภูมิใจที่สุด หนูมองไปหนูไม่เห็นหรอกว่าแม่หนูจะอยู่ตรงไหน แต่สิ่งที่หนูรู้ได้ว่าแม่หนูกำลังดูหนูอยู่ แล้วพ่อหนูก็ยังดูหนูอยู่ แล้ววันนี้ หนูอยากบอกแม่ว่าหนูทำได้แล้ว หนูรักแม่มาก
น้องฟ้าครับวันนี้
ฟ้าครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ แคปซูลของฟ้าได้เดินทางแล้วนะคะ ตอนนี้ ขอให้คนที่ได้ยินเสียงหนูอีก10 ปีข้างหน้า กลับมาตอบหนูด้วยนะคะว่าใช้ชีวิตเป็นอะไร ทำอะไรกันอยู่ ก็ทิฟฟานี่ก็ยังเป็นคำหนึ่งที่พูดกี่ทีก็มีความสุขเสมอสำหรับหนู ขอบคุณค่ะ
เอม
โอ้จะร้องไห้ตาม
น้องเอมวันนี้เสียงกรี๊ดดังสนั่นฮอเลย
ไอทีมงานเนาะ เออไม่
ก็ วันนี้ตอนที่สัมภาษณ์สื่อก็มั่นไปเยอะนะคะ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ดีใจกับพี่แอนดอยด้วยดีใจมากๆเลย ตอนยืนกัน3คนก็แบบ คุยกันเลยว่าแบบใครก็ได้เนาะแบบวันนี้เราสู้มาถึงที่สุดแล้วในตลอดระยะเวลาเก็บตัว
ใครก็ได้
อยากจะบอกอะไรกับใครไหมพี่เอมวันนี้
อยากขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูหนู ขอบคุณทุกคนที่ support หนู พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน ผู้ใหญ่ทุกคนค่ะ วันนี้ทำเต็มที่แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ยินดีกับพี่แอนดอยแล้วก็พี่น้ำฟ้าด้วยค่ะ
ได้ยินเสียงกรี๊ดไหมคะ
ได้ยินค่ะ <laughs> ยืนขำอยู่บนเวทีนะคะ คนเชียร์เยอะมากเลยก็ <laughs> ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆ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 เลยค่ะ เป็นล้านครั้งก็ยังไม่พอเลยค่ะ
อันเราจะแอนดรอยครับตอนเนี้ย เรามงพร้อมกับเสียงดราม่าตอนนี้มีเสียงดราม่าเกิดขึ้นมากมายว่า เรื่องการตอบคำถามเราตอบไม่ขาดมันสมมงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะช่วยให้แฟนๆฟังหน่อยว่ายังไงดี
ค่ะ ค่ะสำหรับอาจจะมีกระแสดราม่าคือ Android ก็ยังไม่ได้เช็คนะคะ แต่จะบอกว่าทุกๆคนนะคะได้เข้ามานะ3คนสุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกคนมีศักยภาพที่เท่าเทียมกันขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของท่านคณะกรรมการค่ะ แล้วความถูกใจของแต่ละคนนะคะมันเป็นปัจเจกบุคคล ทุกคนมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์วิจารณ์นะคะแต่อย่าดูถูกศักยภาพของคนอื่นด้วยคำวิจารณ์ที่รุนแรงค่ะ
แอนดรอยเราคิดว่าวันนี้เรามีอะไร เด็ดกว่าเพื่อนถึงแบบ ชนะทั้ง33คน พิชิตมงได้
ที่พิชิตมงได้ใช่ไหมคะ Android ก็ยังยืนยันค่ะว่าเป็นศักยภาพของ Android แล้วก็ความเป็นตัวของตัวเอง และสิ่งที่ทุกคนมีคือความเต็มที่และ Android ก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่เต็มที่ในการประกวดครั้งนี้ในทุกๆวันค่ะ
โอเคมาที่พี่น้ำฟ้ากันบ้างครับยังไงบ้าง ลองหนึ่งสองครั้งแล้ว
ก็คงจะเป็นประวัติศาสตร์คนที่สองอะค่ะ ที่จะคงจะกลับแบบ ลองหนึ่งแล้วลองหนึ่งอีกเหมือนยังพูดกับหมอวุฒิอยู่เลยว่า เพิ่งมอบสายรางวัลให้กับหมอวุฒิไปแล้วก็วันนี้ก็วนกลับมาให้หมอวุฒิกลับมาเนาะ forward ของฟ้าอาจจะเป็นเวลาที่ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าค่ะแต่จะวนมาเป็นรูปวงกลมวนลูปกลับมาเป็นเวลาเดิมเนาะ ที่ตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกก็จริงแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนที่ไปไหนเพราะว่าอย่างที่ฟ้าบอกฟ้ากลับมาเพราะว่าฟ้ารักจริงๆ ฟ้าใช้คำว่ารักเป็นข้อแรกในการเดินทางมาที่นี่3 เดือนแล้วนะคะยังไม่ได้กลับบ้านเลย หวังว่าทุกคนก็ ยังจำฟ้าได้แล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กับใครอีกหลายๆคนได้ ยินดีกับน้องแล้วก็ฝากด้วยว่าถ้าได้ไปต่อเนาะ Is the Queen ขาดเหลืออะไรให้ฟ้าบอก อย่างน้อยสิ่งที่ฟ้ามีวันเนี้ย ฟ้าอาจจะไม่ได้พาไปเองอยู่บนเวที แต่ฟ้าจะพาส่งไปให้น้อง เอาให้ใช้ให้ที่สุด ดูแลฝันกันต่อไป
แล้วแบบนี้ครับจะจัดการกับ คือแฟนๆอ่ะ พูดคำว่าอาจโดนปล้นมง แบบนี้เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ฟ้ารักของฟ้านะคะ ถึงฟ้าจะไม่ได้เป็นคนใส่มงกุฎฟ้าก็ยังรักแล้วก็ยังรักน้อง อย่าพูดคำนั้นดีกว่าเนาะเพราะว่าทิฟฟานี่มันไม่ใช่บ้านฟ้าอย่างเดียวมันคือครอบครัวเลยแหละ จะมีสักกี่คนที่กลับมาแล้วแล้วมายืนอยู่ที่เดิมได้ได้ภาคภูมิใจ อย่างน้อยวันนี้ ใกล้ที่สุดก็ได้แค่เห็นค่ะแต่ไม่ได้ครอบครอง นะ แต่ขอร้องว่าให้เชื่อในศักยภาพเพราะฟ้าเชื่อว่า Android ก็เป็นคนหนึ่งที่จะพามงกุฎที่5มาให้ทิฟฟานี่เราได้
นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
อย่าเพิ่งท้อนะคะใครที่กำลังทำตามความฝันแล้วท้อ หันมามองที่ฟ้าค่ะ ความฝันเราอ่ะมันมีเวลาของมันที่มันจะหมดแต่มันไม่ได้ แปลว่าเราจะพูดถึงมันต่อไม่ได้ อีก5 หรือ 10 ปีข้างหน้าอย่างที่ฟ้าบอก ฟ้าก็ยังจะพูดคำว่าทิฟฟานี่แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป ใครที่อยากต้องการกำลังใจ โปรดจำชื่อนี้ไว้ค่ะน้ำฟ้าณัฐพิชยาพิมพ์กุลขอบคุณค่ะ
ฟ้าเคยบอกว่าส่วนใหญ่คนจะจำคนมงทิฟฟานี่แล้ววันนี้เราคือรองหนึ่งจะทำไงให้คนจำคะ
เขาบอกว่าคนเรามันจะตายครั้งเดียวเนาะชีวิต แต่มันไม่ใช่คนเรามันจะตายครั้งที่สอง การตายครั้งที่สองคือครั้งสุดท้ายคนที่จำเราคนสุดท้ายอ่ะตายไปจากโลกนี้ อีก100 ปี ฟ้าก็จะไม่ตาย
แอนดรอยครับอยากให้พูดถึงแฟนๆที่เขายังไม่มั่นใจในตัว Android ตอนนี้หนูเป็นตัวแทนประเทศแล้ว
ค่ะ
อยากให้พูดถึงแฟนๆเรียกคะแนนเสียงหน่อย
ค่ะก็อยากจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ Android มีอะค่ะคือความพยายามและหนูก็เชื่อว่าองค์กรก็เห็นในความพยายามของหนูแล้วในวันนี้ถึงได้เลือกหนูเป็นผู้ชนะในค่ำคืนนี้ และสิ่งเดียวที่ Android เคยพูดในรอบตอบคำถามนะคะว่า สิ่งที่หนูอยากจะบอกเป็น message นั่นคือคำว่าพัฒนาค่ะ คนเราจะหยุดพัฒนาเพียงเท่านี้หรอคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่แล้ว คนเราสามารถพัฒนาใหม่ได้ทุกวัน อยากให้เชื่อใจ Android ค่ะว่า Android จะคว้าชัยชนะครั้งนี้กลับมาให้ได้มง5ต้องเป็นของประเทศไทยค่ะ
เอ็มนาราค่ะจะมีครั้งที่สามไหมคะ ยังไงบ้าง
ก็
หลายๆคนเชียร์อยากให้เรากลับมาอีก
ใช่อยากให้เราแบบ ปึ้ง
ก็ สำหรับการประกวด Miss Tiffany ในตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดไว้ค่ะ ก็ตอนนี้ขอดำรงตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 ไปก่อนเนาะแล้วก็ถ้าครั้งหน้ามีโอกาสอะค่ะ ก็จะกลับมาทำให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าทิฟฟานี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เอมรักมากๆรองจากบ้านของเอมเลย
อืม
ตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อยังไงครับน้อง Android
ค่ะสิ่งที่ต้องทำต่อนะคะก็คือว่าเริ่มต้องเคลียร์ตัวเองแล้วค่ะเพราะว่างานที่ Android ทำด้วยแล้วก็หน้าที่กับการดำรงตำแหน่ง Miss Tiffany Universe แต่อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเชื่อใจค่ะว่า Android สามารถจัดสรรเวลาได้และทางหน่วยงานต้นสังกัดก็เข้าใจดีค่ะกับบทบาทที่ Android เป็นทั้งสองบทบาทค่ะ